ครับสวัสดีครับบ้านเฮาเหล่าล้อครับ
บ้านเฮาเหล่าล้อ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ
มาไถนาบ้านเขาครับ ถึงฤดูกาลเฮ็ดนาแล้วครับ กำลังไถนานี่บ้านแล้วนะครับแต่ว่าปรับไถกบครับ บ้านเขาครับ ฤดูกาลทำนามาถึงอีกรอบหนึ่งแล้ว บ้านเฮาเหล่าล้อเลยออกมา บ้านเขาสมัยใหม่ครับเฮ็ดนาสมัยใหม่ครับบ้านเอา สะดวกสบายบ้านก็บ่ได้ใช้แรงคนนะครับ ใช้เครื่องพ่นพ่นเอาครับ บ้านเรียบร้อยแล้วเลยเอารถไถมาไถกบครับ ร่องรอยของการบ้านเขาครับ ยังเห็นเม็ดเขา อยู่นำงานหน้าอยู่ บรรยากาศก็ดีครับมื้อนี้แดดบ่แดดปานใด ลงมาทุ่งไร่ทุ่งนาแล้วก็สดชื่น บ่วุ่นวายครับเงียบสงบร่มเย็นสบายดี เบิ่งนำกันครับ ฤดูกาลทำนาหมุนเวียนเวียนมาครบอีกรอบหนึ่งแล้ว จังน้อยอีกเดือนประมาณเดือนกว่าครับก็สิขึ้น เขา ต่อเขาต้นเขาครับที่ว่านไว้เดี๋ยวจะมาเบิ่งอีกว่าผลผลิตเป็นจังใดปีนี้ ว่านเขาไว้ครับ บ้านเฮาเหล่าล้อเฮ็ดนาคือกันครับ เลยเอามาว่านเขา ตรงไร่ตรงนาครับ อยู่ข้างโรงเรียนครับ หน้าของบ้านเฮาเหล่าล้ออยู่ข้างโรงเรียนครับก็ได้เห็นด้วยครับนี่ โรงเรียนเหล่าล้อวิทยาคมสะก้อนครับทุกวันนี้เปลี่ยนเป็นโรงเรียน ศรีสมเด็จพิมพ์พัฒนาวิทยาครับอยู่อำเภอศรีสมเด็จ